กำแพงเมืองจีน สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ไม่ได้มีแค่ความยาวกว่า สองหมื่น กิโลเมตร แต่ซ่อนเรื่องราวที่ลึกลับและน่าขนลุกที่สุดไว้ด้วย รู้ไหมว่า กำแพงนี้ไม่ได้สร้างเพราะศิลปะหรือความสวยงาม แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันความตาย ในยุคโบราณ จีนถูกคุกคามจากชนเผ่าซายงนู่และนักรบจากทางเหนือจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้ ผู้โหดเหี้ยม จึงสั่งให้สร้างกำแพงขนาดมหึมา ไม่ใช่ด้วยเครื่องจักร แต่ด้วยชีวิตของคน ใช่ครับ มีคนถูกเกณฑ์นับล้านคนให้มาสร้างกำแพง บางคนอดตาย บางคนล้มป่วย บางคนไม่ได้กลับบ้านอีกเลย จนมีตำนานที่เล่าขานว่าศพของแรงงานถูกฝังไว้ใต้กำแพง เพื่อให้อิฐยึดติดกันแน่นขึ้น และนี่คือที่มาของคำว่า กำแพงที่สร้างด้วยชีวิต แต่แม้จะน่ากลัว กำแพงนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญของชนชาติจีน ไม่เพียงกันศัตรู แต่ยังกันลมหายใจของประวัติศาสตร์เอาไว้จนถึงปัจจุบัน นี่แหละ กำแพงเมืองจีน เรื่องราวที่เต็มไปด้วยเลือด เหงื่อ และน้ำตาที่คุณอาจไม่เคยรู้ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ น่าค้นหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ